คลิปนี้พ้อกับคนพิการสู้ชีวิตตามเคยครับผม กรีดยางครับผม ยางเอาละ หน้าต่ำเนาะ ต้นนี้ก็ได้ ขึ้นหนาไวล่ะครับ แต่ท่านเลยใส่ถ้วย ขึ้นหนาไวแล้ว ตรงนี้ต่อไปเอาถ้วยแขวนได้ครับ ยางออกดีครับช่วงนี้ครับ ต้นมันน้อยโพด บรรยากาศยามเช้าบรรยากาศดีดีครับ อากาศเย็นๆ สวนยางเจ้าก็ฮกแบบนี้ ช่วงนี้บ่ต้องตัดครับ ออนสิเข้าหน้าแล้งแล้ว ให้ปกคลุมพื้นดินไว้ครับ หน้าต่ำก็กรีดยากอยู่ครับ แต่มันยังกรีดได้อยู่ เสียดายมันยางออกดี เจ้าก็ไม่ได้กรีดหนา บ่หนาเลยครับ กรีดบางๆ นี่เนี่ย ยางหน้าต่ำบ่หาแต่กรีดหนาครับ ออกดี เพราะว่ากรีดหนาช่วงนี้มันจะออกน้ำเลี้ยงพร้อมนะครับ ยาง ต้องกรีดบางๆ เอา กรีดบางน้ำเลี้ยงนี่บ่ออกหลาย แต่กรีดหนามีสิทธิ์น้ำเลี้ยงออกหลายครับ เพราะว่ายางช่วงนี้มันเริ่มจะผลิใบ ใบมันแก่จัด หน้าสูงแล้วครับ หน้าใหม่แล้ว ต้นมัน สองต้น ยางไหลเร็ว ไหลเร็วอีหลีครับ มันกล้องซูมเพิ่นเบิ่ง มาเบิ่งใกล้กัน ถ้าทักมีดบ่ทันนี่มีสิทธิ์แทงมีด ยางหน้าสูง กรีดยางมือเดียวแบบนี้แหละครับ ก็มีบาดมีแผลแน่แหละ บางต้นมันก็เว้าออกเว้าเข้ามันก็กรีดง่าย ผมเป็นคนบ่ค่อยลอกขีดเส้น มีดต้องคมเป็นพิเศษ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ต้นนี้ครับ ต้นสุดท้ายครับผม เสร็จพอดีแหละต้นนี้ ไปขึ้นหน้าใหม่ให้เบิ่งพร้อม หน้ามันต่ำแล้ว วิธีขึ้นหน้าใหม่แบบนี้ครับ เร่งเส้นเก่านี่แหละครับ บ่ต้องชักลึกเลย ปกติถ้าเป็นผมเนาะ ผมบ่พี่เลยเด้ กรีดเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับ บางคนก็กรีดออกน้ำยางเลย ต้องกรีดสองมีดบางๆ กรีดออกน้ำยางเลยก็ได้ครับ แต่ว่าต้นยางมันปรับตัวบ่ทันครับ ถ้าหน้าฝนนี่มีสิทธิ์หน้ายุบหน้าเน่าครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมนะครับ คนพิการสู้ชีวิตครับผม ช่องตามแฟนเพจช่องหนึ่งครับผม แล้วก็ยูทูบคนพิการสู้ชีวิต สวัสดีครับ